อย่ากินนะลูก ฮัลโหล สบายดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตเรื่องที่ดินเนาะ เนื่องจากว่ามีพี่น้องหลายคนลุ้นน้ำก้อยหลายขนาดเลยก็ให้ แล้วก็ให้กำลังใจหลายขนาดเลยเนาะ ก็วันนี้จะมาสรุปให้ฟังเนาะคะทุกคน <laughs> ว่าเป็นจังใดสรุปได้บ่หรือเป็นจังไดเนาะ ก็แล้วก็มีพี่น้องถามว่าราคาเงินสดนี้เท่าใด แล้วก็ มีถามว่ายังมีอีกเหรอที่ดินแบบ อ่าถนนแบบดินทางดินแดงหรือว่าทางลูกรังนั่นเองเนาะทุกคน <laughs> แล้วก็มีคนถามว่าเนื้อที่เท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ ก็จะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนำกันเนาะ แล้วก็ฝากทุกคนลุ้นนำกันจนจบคลิปนะว่าสรุปแล้วก้อยได้หรือบ่เนาะ เออ ก็อย่างแรกเลยนะคะทุกคนเรื่องราคาเนาะ ก้อยนะบ่ฮู้ว่า อ่าเท่าไหร่เนาะทุกคน ราคาเงินสดอะ เพราะว่าก้อยนั่น รู้จักแต่ราคาเงินผ่อนเนาะ ก็คือสี่แสนนะคะทุกคน สี่แสนเนาะ แล้วก็เนื้อที่ก็คือเก้าสิบตารางวาเนาะ เก้าสิบตารางวาเพิ่นก็จะจัดล็อกขายนะคะทุกคน จัดล็อกคือแบบสามล็อกอะ เออ สามล็อกเนาะ เป็นล็อก ล็อกที่หนึ่ง ล็อกที่สอง แล้วก็ล็อกที่สามเนาะ ล็อกที่หนึ่งก็จะติดถนน แล้วก็ล็อกที่สองก็จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ล็อกที่สามก็จะเข้าไปลึกอีกจักหน่อยนึงเนาะทุกคน แต่ว่าเพิ่นก็สิแบ่งทางแบบทางเข้า ทางเข้าถนนเนาะ ก็จะมีแบบแบ่งไว้เนาะ แบ่งไว้อยู่ เออ แล้วก็มันมีทาง ทางดินแดงลูกรังนะทุกคนมีอยู่เนาะ มันเป็น อ่า ใกล้ๆเมืองอะทุกคน บ่ไกลปานใดเนาะ ก็คือแบบบ่ไกลปานใดแหละ ก็คือ ออกไปจาก ถนนดินดำ ทางดำเนาะ เอิ้นทางดำ เออ ทางดำบ่ไกลปานใดนะคะทุกคน แล้วมันก็จะมีสะพานเนาะ เพิ่นก็สิหยุด ถนนแบบ ถนนลาดยางแค่ตรงนั้นเนาะ แล้วก็ทางเข้าที่ดินก็สิแบบเป็นดินแดงนะคะทุกคน เออ โอ้ย ไอ ก็สิเป็นดินแดงนะคะทุกคน เออ น้องไอเนาะ เออ แล้วบัดนี้ ถามว่า เออ ก้อยอะได้ไหม ก็คือแบบ ก้อยไม่ได้นะคะทุกคน ถามว่าเสียดายไหม ก็เสียดายอยู่นะทุกคนเนาะ แต่ว่า บ่เป็นหยังเนาะทุกคน อ่า ที่คิดว่าแบบ อาจสิบ่แม่นของเราก็ได้ เออ เราก็เดี๋ยวค่อยหา เดี๋ยวค่อยหาที่อื่นเนาะทุกคนเนาะ อันเนี้ยที่รู้จัก
หนูว่าที่จะแหละ
ค่ะ ก็คือรู้จักที่ดินเนี่ย ที่ขายที่ดินเนี่ย
ถ้าหนูเล่นคุยเลย
ค่ะ อย่า อย่าโยนลูกมันจะเข้าตา รู้จักที่ดินเนี่ยได้แนวใดก็คือแบบ พอน้องอลินนะรู้จักกับ อ่า พี่คนนึงเนาะ พี่คนนึงอ่ะเพิ่นบอกว่า เพิ่นรู้จัก เพิ่นรู้จักไอ้ เพื่อนเพื่อนของเพื่อนนะเป็นคนจัดล็อกขายที่ดินเนาะเพื่อนก็เลยบอกว่า เดี๋ยวถามให้นะเนาะ เดี๋ยวถามให้นะ เดี๋ยวบอกเขาเอาไว้ให้เนาะ แล้วก็เลยแบบแล้วก็เลยมีเนาะมีที่ตรงที่ก้อยไปเบิ้งอะไรทุกคนก็เลย เพื่อนก็เลยส่ง location ค่ะ เพื่อนก็เลยส่ง location มาให้ดูเราก็เลยไปดูเนาะไปเบิ้งแล้วก็ ตัดสินใจ วันหนึ่งอ่ะคุณประมาณวันหนึ่งเนาะ ประมาณวันหนึ่ง ก็เลย เออตกลงว่า เออ เอาแหละ เออ เอามองนี้แหละอะ ไหวหรือบ่ไหวก็นี่แหละ กัดฟันสู้กันไปอย่างนี้เนาะทุกคน เพื่อนอะ <laughs> แบบว่า อ่า เพื่อนที่รู้จักกับเจ้าของ อุ๊ยจิ๊บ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 รู้จักกับเจ้าของขายที่ดินนะทุกคน เพื่อนกะต่อรองราคาให้เนาะ ก็คือปกติอะเจ้าของที่ดินเพื่อนขายแบบ ขาย ยังไงนะ แบบว่าผ่อนเนาะ ให้ผ่อนน่ะ เดือนหนึ่งอะแปดพันเนาะทุกคน แล้วก็วางเงินดาวน์นะคะ สองหมื่นอย่างเงี้ย แล้ว พี่ที่รู้จักกันน่ะ เพื่อนก็เลยขอหมู่เพื่อนให้เนาะ เหลืออยู่อยู่ที่ เหลืออยู่ที่อ่า เดือนละสี่พันวางเงินดาวน์อยู่หนึ่งหมื่นเนาะเขาก็เลยตกลงเอานะคะ ทุกคนแต่ว่า มันบ่ทันกับเจ้าแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่ากับเจ้าอะขายให้คนอื่นแล้ว เออ เหลือแต่ล็อกที่สามนะคะ ทุกคน แต่ว่าล็อกที่สามอะก้อยอะบ่ได้เอาเนาะ เพราะว่าทางมันลึกมันมันลึกเข้าไปกว่าล็อกที่สองอะนะทุกคน แล้วมันก็ติดกับป่าตรงนู้นเนาะ ก้อยก็เลยแบบว่าบ่เอานั่นเองนะคะ ทุกคน กะ บ่เป็นหยังนะคะ ทุกคนก้อยก็ ตอนก้อยตัดสินใจก้อยก็โทรไปถามแม่ก้อยเนาะว่าแม่เอ้ยเป็นแนวใดที่ดินแบบนี้เนาะ อ่า แม่ว่างามบ่อิหยังซี้นะแม่ก็บอกว่าเอองามอยู่ลูกเอาเลยเอาเลยจั่งซี้นะเราก็เลยตัดสินใจเอาเลยเนาะ <laughs> ก็เลยว่าเอาแต่ว่าพอโทรมาบอกเขาเจ้าก็เลยว่า อ่า บ่ทันแล้วเพิ่นเอาให้คนอื่นแล้วว่าซั้น อ๋อก็เลยแบบว่าบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราค่อยหาเอาที่อื่นแล้วกันอาจสิบ่แม่น ของเราก็ได้เนาะเออบ่เป็นหยังเนาะเออก็สรุปแล้วก็คือบ่ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะที่แบบให้กำลังใจเนาะแบบว่าเอาเลยน้องก้อยที่สวยอยู่เออเนาะ เออมันก็ที่สวยอยู่นะคะ ทุกคนที่ที่ก้อยไปเบิ่งอะอืมแล้วก็บ่ไกลกับตัวเมืองปานใดแต่ว่าทางก็ยังเป็น ทางลูกรังอยู่นะ แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะ ทุกคน แต่ บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวอาจจะมีอีกทางหน้าก็อาจจะมีอีกเนาะ เออ น่าจะมีอยู่แหละ อ่ะลูกอ่ะลูกอ่ะ อ่าก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ มาก ๆ เลยนะคะ อ่าน้องกินเหรอลูก โอ้แอะแอะแอะนะ
กินตลอด
เออตอนนี้น้องอลินก็มานี่เล่นทราย ไหนอลินนะไม่เห็นอลินเลย
มานี่
เห็นอลินหรือยังเนี่ย อ๋ออลินอยู่นู่นมานี่หน่อยค่ะ มาสบายดีหน่อยแล้ว อ่ะสบายดีสบายดีอ่าขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเนาะก็ อย่าลืมนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ก้อยแล้วก็ครอบครัวด้วยนะก็เดี๋ยวดูดูไปนี่แหละเนาะทุกคนเผื่อแบบมันมีที่อื่นให้เราแบบ เออได้ผ่อนเนาะ <laughs> ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าโอ้ย
เห็นด้วย
อ่ามีบางคอมเมนต์บอกว่าอ่ะผ่อนทำไมเสียชื่อคนลาวหมดอ๋อ เราก็ไม่ได้อยากผ่อนหรอกทุกคนถ้าเรามีเงินสดเราก็จะซื้อสดเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็แบบ มีเงินไม่เยอะเนาะเราก็ต้องอ่าผ่อนเอานี่แหละหาที่ผ่อนเนาะอันนี้ดีนะคะทุกคนที่แบบ เพิ่นให้ผ่อนแบบว่าไม่ต้องผ่อนกับธนาคารเนาะ ผ่อนกับเจ้าของเองอะนะเออ ก็ แต่ว่าก็ต้องทำสัญญงสัญญาดีๆด้วยแหละอืม แล้วก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ก็ทุกคนเข้าใจไหม <laughs> ทุกคนเข้าใจที่ก้อยพูดอยู่เนาะก้อยไม่พูดกลับไปวนมาวกไปวนมาเท่าไหร่ใช่ไหมทุกคนบางทีก้อยก็ลืมเนาะว่าก้อยพูดไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าก้อยไม่ได้จดสคริปต์ไปเนาะ <laughs> ก้อยก็นึกขึ้นมาก้อยก็มาพูดให้ทุกคนฟังเลยแหละเออสำหรับมื้อนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ต้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อันนี้ก็กัดใบตองเล่นอยู่นี่แหละอะ
หนูต้องเล่น
<laughs> ใบตองใบตองไม่มีไม่เป็นอะไรนะใบตองไม่มีขี้ฝุ่นแล้วก็เช็ดแล้ว <laughs> สบายดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ